สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกัน อะไรมาส่งอีกแล้วเนี่ย อะไรยุ่นหรือเปล่า อืม ไม่รอช้าครับแกะเลย วันนี้แกะคนเดียวครับไม่ให้พี่ธงแกะนะ เพราะว่า พี่ธง อยู่บ่อครับ ผมกลับบ้านนะ เพราะว่าแมคโครเสีย เจ้า ยักษ์เขียวเออ สวิงไม่ได้นะครับ เจ้ายักษ์เขียว เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ชมกันนะครับ ว่ามันคืออะไร สิ่งนี้ก็ผมก็รู้แล้วนะว่ามันคืออะไร แต่ว่าจะให้ท่านผู้ชม ชมเฉยๆนะครับ โอ้แกะยากเหรอ น่าจะต้องใช้มีดนะครับ แพ็คมาอย่างแน่นหนาเลยครับ นี่ เห็นปากแดงๆมาแล้ว เฮ้ย นี่ อันแน่ หลบอยู่ในนี้เอง <laughs> อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องเปล่านะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วก็ ทิ้ง นะครับ อันนี้จะเป็น ชุดเสียงถอยนะครับ นี่ เป็นไง เจ๋วเลยไหม เสียงถอยเดนโซ่ ใส่เจ้าขุนเงินนะครับ ตัวนี้ได้ทำการรื้อแล้วก็ต่อเข้าฮอนเรียบร้อยนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นสายดินนะ อันนี้จะเป็นฮอนฮอนแดงฮอนตัวเนี้ยแพงมาก ผมไม่ชม ตัวนี้ฮอนตัวนี้ประมาณ สองพันกว่าบาทนะครับตัวนี้ฮอนแดงมันไม่เหมือนฮอนอันเก่าผมอันนี้จะดังมากแต่ผมยังผมไม่กล้าต่อนะแต่ผมจะเอาไปให้ช่างต่อให้แล้วกันเพราะว่า มันของมันค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็ ค่อนข้างที่จะต่อยากนิดนึงนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าถ้าถ้าต่อ ต่อผิดเส้นหนึ่งหรือไม่ถ้า สายไฟมันช็อตเส้นหนึ่งนี่คือเสียเลยนะแผ่นวงวงจรตัวเนี้ยเสียเลย น่าจะติดไว้ข้างข้างรถนะครับ อย่างดีครับเดนโซ่ ตัวออดถอยตัวนี้ราคาสองพัน สองพันหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็ฮอนอีกประมาณสองพันกว่าบาทก็ประมาณห้าพันบาทครับ เดี๋ยวผมต้องโทรสอบถามพี่ เอ่อพี่บอลพี่บอลนะครับพี่ละพลหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ซื้อกับเขาครั้งแรกครับพี่ ซื้อของกับเขาครั้งแรก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ของ ของของของ ของพี่ที่ผมซื้อประจำนะตัวนี้ตัวนี้ ผมซื้อประจำเลยก็คือ คือซื้อมาประจำซื้อตั้งแต่คันเก่าแล้วครับตัวนี้จะเป็นอะไหล่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวแกะให้ชม ไม่รู้ว่าจะแกะง่ายหรือเปล่านะ ว่ารู้สึกที่จะแกะยากเหมือนกันนะครับมีมือเดียวอีก คนพิการ ต้องจับมือเลย มาชมว่าคืออะไร แกะจังไดวะ น่าจะแกะอย่างนี้ก็น่าจะได้นะ แพ็คมาอย่างดี เอา เดี๋ยวเราจะไปต่อวันนี้แหละเสียงถอยไม่รู้ว่าช่างจะว่างหรือเปล่า น่าจะว่างนะ อู้มาแล้ว อ๋อคือจังบอกวะ ต้องใช้เท้าช่วย อุ้ยไม่ออกอีกอะ เหี้ย แน่นนะวะ เดี๋ยวนะ ผมต้อง จับกล้องมือหนึ่งก่อน เหี้ยแพ็คมาแน่นหนามากครับ แกะยากมากเลย สวยนะ แกะยากขนาดนี้เลยเหรอ น่าจะแกะง่ายอยู่นะ จะเป็นกรอบป้ายทะเบียนนะครับ อืม นี่ ขาดไปเลย น่าจะออกแล้วแหละ โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ยากเหรอ แกะยากแต่ว่ามันมันไม่ได้แกะยากหรอกแต่ผมมีมือเดียวไงมันก็เลย ดูแกะยากไปหน่อยครับ ยังไม่ออกอีกอ่ะ ออกมาแล้ว นี่ อือหือ เก่านอกครับสภาพยังแจ่มอยู่เลยไม่มีบุบนะ ตัวนี้พันกว่าบาท Q U O N Q U บอก Q U หรือเปล่า นี่เป็นมิเนียมแท้เลยนะเอ้ยสแตนเลส สภาพสวยครับ สภาพเจ็บ โอเค ก็ได้รับของเรียบร้อยก็ ไม่มีบุบนะครับ มีบุบนิดหน่อยตรงนี้ไม่เป็นไร สวยอยู่นะ ยังไม่เคยเห็นใครใส่เลยนะตัวนี้ เป็นไง แต่ราคาถูกอยู่พันกว่าบาทปกติมันจะสองพันนะครับป้ายทะเบียน ได้มาสองอย่างก็ ใส่เลยครับนี่เดี๋ยวรอทะเบียนมาค่อยใส่ ฮะ
พี่นนท์อันนี้มันคือผมอะไร
เดี๋ยวตกนะ
อันนี้มันคืออะไร
เสียงถอยครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ